สวัสดี เราขนมผิง เราสอบติดศิลป์ญี่ปุ่น โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา มาได้แบบงงง ขอโทษนะคะ เอ่อ ตรงนี้มีคนนั่งหรือยังคะ
อ๋อ ยังไม่มี นั่งเลยนั่งเลย ชาดาเล่มใหม่ล่าสุด แกต้องรู้จักเรื่องนี้แน่นอน ช่วงนี้เขากำลังฮิต
ใช่ใช่เรื่องนี้แล้วก็กำลังตามอยู่เหมือนกัน
ขอบคุณนะ แต่ว่า ไม่ดีกว่า เราไม่ได้อินการ์ตูนอะ
เฮ้ย เห็นว่าทุกๆปีอ่ะเขาจะมีการแสดงของสายที่เรียกว่าโซลันแกว่าเจ๋งปะ
เออเห็นว่าเขาจะเปิดรับสมัครแล้วนะไปลงด้วยกันปะ
ขนาดนี้ต้องไปแล้วแหละ
ไม่ไม่ดีกว่า เรา เราไม่ได้อินขนาดนั้นอะ
いただきます。แกเอาเลยดิ รออะไรอ่ะ
เออเธอเธอกินไปเถอะเราขอโทษนะแต่ว่าเราไม่กินปลาดิบอะ
อืม งั้นเราหาซื้ออย่างอื่นมาด้วยดีไหม
ขนมผิงวันเสาร์เนี้ย ไปติวญี่ปุ่นกันปะ เราชวนเพื่อนไปเยอะเลย
จะดีเหรอ
เฮ้ยดีสิบางทีอาจจะช่วยเราติวก็ได้
เราว่าไม่ดีกว่า เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ
เฮ้ยไปจริงเหรอเพื่อนเยอะเลยนะ
เอออยากไปด้วยอ่ะ
ไม่ดีกว่า เออคะแนนเราไม่ค่อยดีอะ
อืมพวกเราเนี่ยไม่มีอะไรเหมือนกันเลยเนาะ
ส่วนไอเนี่ย ก็ทิ้งไปเลยได้แล้ว เพราะเรามาโรงเรียนอ่ะเพราะเราต้องมาใช้ชีวิตด้วยนะ ไม่ใช่มาเรียนอย่างเดียว ต่อไปเนี้ยก็ค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวพวกเราจะช่วยสอนเอง ก็เราเพื่อนกันนี่เนาะ
การรับสมัครและการสอบ สายภาษาญี่ปุ่นเปิดรับนักเรียนทั้งหมด แปดสิบ คน โดยแบ่งเป็นรอบธรรมดา ห้าสิบห้า คน และรอบโควตา ยี่สิบห้า คน ซึ่งรอบโควตาก็จะแบ่งออกเป็น โควตาความสามารถพิเศษ และโควตาจังหวัด โดยไม่ว่าจะเป็นรอบทั่วไปหรือรอบโควตา ในปีของเราจะใช้ข้อสอบเดียวกัน คือข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และสังคม โควต้าความสามารถพิเศษ โควต้าความสามารถพิเศษก็จะมีโควต้าด้านกีฬา โควต้าด้านดนตรีไทย โควต้าด้านนาฏศิลป์ โควต้าด้านดุริยางค์ และโควต้าด้านศิลปะ โดยการสมัครในรอบโควต้าความสามารถพิเศษ จะต้องแสดงความสามารถให้กรรมการดู หากไม่ผ่าน ทางโรงเรียนจะส่งคืน portfolio แต่ถ้าผ่าน เราก็เตรียมตัวไปสอบวันเดียวกับรอบทั่วไปได้เลย แต่คะแนนในวันสอบพร้อมกับรอบทั่วไปจะไม่มีผลอะไรกับการสอบติดหรือไม่ติด เพราะเราสอบติดไปแล้วตั้งแต่รอบสัมภาษณ์นั่นเอง
โควต้าจังหวัด เราจะต้องมีคุณสมบัติทั่วไปตามที่ Triamudom กำหนด ไม่ว่าจะเป็นเกรดเฉลี่ยรวม หรือเกรดเฉลี่ยรายวิชา หลังจากที่เราผ่านคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วก็รอสอบในวันเดียวกับรอบทั่วไปได้เลย ความน่าสนใจของสายศิลป์ญี่ปุ่น ทำไมต้องเป็นศิลป์ญี่ปุ่น ศิลป์ญี่ปุ่นของเราเปิดรับผู้ที่รัก สนใจ และชื่นชอบในด้านภาษา และวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่น รับรองได้เลยว่าถ้าได้เข้ามาเรียนแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง สายเราเป็นศูนย์รวมความหลากหลายและความชอบในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะ ซีรีส์ไทย เกาหลี จีน ญี่ปุ่น ฝรั่ง แนวเพลงเกือบทุกแนวและเกมต่างๆ เรียกได้ว่าชวนคุยได้หลายเรื่องเลยทีเดียว ถึงหลายๆคนจะมีความชอบต่างกัน แต่ทุกคนก็เปิดใจเข้าหากันและกลายเป็นหนึ่งเดียวกันได้ พวกเราชาวศิลป์ญี่ปุ่นยินดีต้อนรับทุกคนมาร่วมเป็นสมาชิกครอบครัวศิลป์ญี่ปุ่นของเรา นายก็เป็นได้นะ เด็กศิลป์ญี่ปุ่นน่ะ
สวัสดีครับ ชื่อธนามุนแดงนะครับ ชื่อเล่นชื่อเคนตะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเตรียมศึกษานะครับ เป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่นครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ จริงๆแล้วเป็นภาษาที่ยากนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบจากงานวิจัยหรือตามสถิติต่างๆเนี่ยค่อนข้างเป็นภาษาที่ยากติดอันดับต้นของโลกนะครับ แต่จริงๆแล้วเซมองว่าทุกภาษามีความยากง่ายที่แตกต่างกันหมดนะครับเหมือนข้อสอบของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะยากที่แบบคันจินะครับที่ยืมมาจากภาษาจีน ซึ่งมันจะทำให้เราที่จำเยอะด้วยการขัดเยอะๆอะครับ แล้วก็ไวยากรณ์ที่มันแตกต่างจากภาษาไทยอะครับ ตามโครงสร้างของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นในส่วนของเอาประธานขึ้นมาก่อน เอากรรมไว้ตรงกลาง แล้วก็กริยาอยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่งเรียนแรกๆเนี่ยอาจจะแบบอาจจะทำให้งงนะครับ อาจสลับไปกันมาได้ แต่ถ้าแบบเราแบบเรียนบ่อยๆแล้วเรา repeat ออกมาใช้บ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยจำได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อุปสรรคในการเรียนก็คือแน่ๆเลยครับคือเรียนไปเรื่อยๆรู้สึกรู้สึกท้อนะครับท้อจากคันจินะครับเพราะคันจิคือเยอะมากจริงๆแบบต้องจำแบบพอเราเรียนได้แบบเหมือนเซนเซเนี่ยเรียนแบบอุดมศึกษาเนี่ยคือคันจิต้องจำคือเป็นพันๆตัวนะครับแล้วก็แบบพอเหมือนถึงตอนช่วงนั้นก็จะแบบท้อแล้วแบบรู้สึกแบบมันไม่อยากจำแบบมันเยอะมากแบบต้องมานั่งขัดอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนนั้นที่ทำให้ก้าวผ่านมาได้ครับเพราะว่าแรงบันดาลใจครับเซเป็นเป็นคนชอบดูอนิเมะมากๆครับเวลาที่แบบท้อก็แบบพักดูแล้วก็ไปดูอนิเมะนะครับแล้วก็แบบไปฝึกฟัง skill การฟังอย่างเงี้ย พอเรากลับไปย้อนดูมันทำให้เรามีแรงบันดาลใจขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาสู้ต่อกับมันได้อีกนะครับก็ฝากถึงทีมเปิดสภาที่จะเข้ามาในปีหน้านะครับก็มาเรียนภาษาญี่ปุ่นที่นี่กันเยอะๆนะครับภาษาญี่ปุ่นจริงๆแล้วถึงมันจะยากก็เป็นภาษาที่ถ้าเรียนไปแล้วถ้าเรามีแรงบันดาลใจจะทำให้มันสนุกแล้วก็ enjoy กับมันได้ครับ ที ยู สิบแปดสิบห้าเจอกันที่อุดมศึกษาปีหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เซนเซกันอีกหนึ่งท่านนะคะ ขอเชิญเซนเซแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุวีนาพันธุนีนะคะ หรือที่นักเรียนเรียกชื่อเล่นว่าครูนุ่นนะคะ หรือว่านุ่นเซนเซนั่นเองนะคะ
ก็เซนเซสอนในระดับชั้นไหนบ้างอะคะ
อ่าสอนในระดับชั้นม สี่ ม ห้า แล้วก็ม หก เลยนะคะ เจอกันทั้งสามปีเลยนะคะ ในรุ่นนี้ก็คือในวิชาหลักจะเป็นของม หก นะคะอ่าแกรมมาเป็นหลักเนาะ แล้วก็ในวิชาฟังพูดนะคะ จะเป็นของม สี่ แล้วก็ม ห้า ค่ะ ที่เสริมทักษะขึ้นมานะคะ
ค่ะ อยากถามเซนเซว่ารูปแบบการเรียนการสอนของสายศิลป์ภาษาญี่ปุ่นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ เป็นรูปแบบการเรียนการสอนแบบไหนคะ
ที่โรงเรียนเรานะคะ จะใช้หนังสือ อ่าสอนไวยากรณ์คือหนังสืออากิโกะเป็นหลักค่ะ อ่าก็คือเน้นแกรมมาแต่เพิ่มเติมทักษะนะคะ เสริมทักษะในของฟังพูด แล้วก็เขียนนะคะ เพิ่มเข้ามา แล้วก็จำลองเหตุการณ์ต่างๆค่ะ มีกิจกรรมตามโอกาสนะคะ จำลองสถานการณ์การใช้ภาษาในห้องเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้จดจำ อ่าวิธีการใช้ภาษาได้มากขึ้นนะคะ ก็คือจดจำได้แม่นยำมากขึ้นนั่นเองเนาะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าจะเข้ามาเรียนที่เนี่ยค่ะ ต้องมีการปรับตัวเยอะไหมคะ
เข้ามาเรียนในสายศิลป์ญี่ปุ่นของที่นี่นะคะ ไม่มีพื้นฐานก็เข้ามาเรียนได้ค่ะ อ่า ก็คือเราจะสอนตั้งแต่ระดับตัวอักษรเลยนะคะ ก็คือเลเวลศูนย์มาเลย อ่า เริ่มตั้งแต่แนะนำตัว สอนตัวอักษร เริ่มตั้งแต่การ อ่า เรียนในเรื่องของเสียงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครไม่มีพื้นฐานก็ไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถมาเข้าเรียนได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเรียนจบถึงระดับม หกอะค่ะ จะได้ภาษาญี่ปุ่นในระประมาณระดับไหนเหรอคะ
ถึงระดับม หก นะคะ เราจะได้ อ่า เทียบเท่ากับวัดระดับภาษาของภาษาญี่ปุ่นนะคะ เอ็น สี่ ค่ะ อ่า ประมาณ เอ็น สี่ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ถึง เอ็น สาม เอ็น สอง นะคะ อาจจะต้องเรียนด้วยตัวเองเพิ่มแล้วก็แบบมาถามครูได้นะคะ มาถามครูเพิ่มเติมได้ค่ะ
ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้ก็อยากให้เซนเซให้กำลังใจว่าที่ ที ยู แปดสิบห้า ทุกคนหน่อยค่ะ
อ่าสำหรับนักเรียนที่สนใจเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ไม่ต้องกังวลใดๆค่ะ ขอให้มีความมั่นใจนะคะ พกพาความมั่นใจเข้ามาแค่นั้นก็พอค่ะ แล้วก็ในระหว่างเรียนนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาใหม่เนาะ เราอาจจะต้องมีการปรับตัวในเรื่องของ อ่า การมีเวลาในการท่องศัพท์ใหม่นะคะ ศัพท์ที่เขาจะต้องมา memory ในสมองของเราใหม่เนี่ย อ่า มีเวลาให้เขานิดนึงแค่นั้นเองนะคะ อ่า ในเรื่องของอื่นๆตั้งใจเรียนในห้องนะคะ ส่งงานครบ อ่า ผ่านแน่นอนนะคะ ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะคะ แล้วคุณครูที่นี่ก็เป็นไงคะ
ใจดีเป็นกันเองทุกๆคนมากเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ เพราะฉะนั้น อ่า ไม่มีเรื่องไหนที่ อ่า น่าจะลำบากนะคะ ไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณเซนเซมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมสัมภาษณ์ด้วยกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เทนนิส ใช่ไหมคะ
นี่เลย
เอ่อ เทนนิสโอชินิอิคิมัส
อืมต้องตัดชิมัสออกอะ ตัดโอชิมัสออกแล้วก็เป็นนิเลยฮะ
อ่า เทนนิสนี่อิคิมัสเนี่ยค่ะ
อ่าเทนนิสนี่ชิมัสนะครับ เทนนิสนี่ชิมัส
เทนนิสนี่ เป็นเด็กได้ดีนะคะ
You can try, oh, but I, I love you means you're never, ever, ever getting rid of me.